ของน้องๆเยาวชนกันไปแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็ส่งผลกับน้องๆเยาวชนเช่นเดียวกัน แต่ว่ารัฐบาลเองก็กำลังเดินหน้านะคะเร่งแก้ไขปัญหาในการปราบปรามยาเสพติด เพราะว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนแล้วก็สำคัญมากๆ ซึ่งวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วย
ใช่แล้วครับล่าสุดนะครับท่านบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่จบไม่เลิกอันนี้เป็นคำที่ต้องบอกว่าหลายคนชอบมากเพราะว่าเดินหน้าปราบเรื่องของยาเสพติดซึ่งต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติอย่างจริงจังและที่สำคัญยาเสพติดต้องหมดไปจากประเทศไทยครับล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรนะฮะวันนี้เตรียมลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ต้องบอกว่ามีปัญหาเรื่องของยาเสพติดนะฮะท่านก็ติดตามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยโดยทางท่านจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีจะลงติดตามแก้ปัญหาและก็ผลปฏิบัติการในการปราบปรามจับกุมเรื่องของยาเสพติดณบริเวณด่านนะครับที่ด่านตรวจยานพาหนะพยุหคีรีอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าด่านนี้ครับมีการใช้เทคโนโลยีเครื่องเอ็กซเรย์ในการตรวจสอบยานพาหนะที่มีการต้องสงสัยว่าอาจจะมีการลำเลียงยาเสพติดโดยกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยเขามีการซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้ในรถยนต์นั่งส่วนบุคคลบางทีอาจจะมีการซุกซ่อนเอาไว้ในรถตู้โดยสารด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรถยนต์โดยสารซึ่งต้องบอกว่าในรถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยก็มีการซุกซ่อนด้วยซึ่งที่สำคัญคือบรรทุกสินค้าเกษตรและก็สินค้าอุตสาหกรรมมาโดยก็จะมีการทำการเจาะมีการดัดแปลงตัวถังเพื่อสร้างช่องลับสำหรับซุกซ่อนยาเสพติดในลักษณะหีบห่อที่มีการปะปนกับสินค้าเหล่านี้มาครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่าคือพวกตอนนี้พวกที่ลำเลียงยาเสพติดเนี่ยเขาก็จะมีการหาวิธีคิดค้นมากยิ่งขึ้นพอมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเนี่ยก็จะช่วยได้มากทีเดียวซึ่งเขาจะมีการตรวจค้นด้วยเครื่องเอ็กซเรย์นะคะก็ด่านนี้เนี่ยสามารถตรวจพบยาเสพติดได้ในปริมาณที่มากนะคะอย่างต่อเนื่องเลยโดยที่จังหวัดนครสวรรค์เองเนี่ยก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นหนึ่งใน
ครับ
25 จังหวัดที่มีปัญหารุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นแล้วรัฐบาลจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนเรื่องของยาเสพติดเนี่ยเป็นนโยบายเร่งด่วนและก็สำคัญในการที่รัฐบาลจะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องด้วยค่ะก็เป็นความพยายามที่สำคัญนะคะในการแก้ไขปัญหาในระดับท้องถิ่นแล้วก็ระดับภูมิภาคด้วยนั่นเองค่ะ
โดยท่านนายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญหลักเลยกับการแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดครับเพราะอย่างที่บอกว่ายาเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตเป็นพิษต่อสังคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินการและรับฟังปัญหารวมถึงข้อมูลจากพี่น้องประชาชนสามารถที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดในระดับพื้นที่และระดับชุมชนได้อย่างมีรูปธรรมนะครับเนื่องจากผลกระทบของยาเสพติดไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายในเรื่องของสุขภาพร่างกายแต่ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตและก็ครอบครัวอีกด้วยครับนอกจากนี้แล้วยังมีการดำเนินการในการแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายทุกภาคส่วนทำงานกันอย่างจริงจังสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงของรัฐบาลครับในการแก้ไขปัญหา และการป้องกันเรื่องของยาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องแก้ไขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องขอให้ทุกภาคส่วนนะครับทั้งส่วนของราชการเองในทุกจังหวัดเร่งแก้ปัญหาเรื่องของยาเสพติดอย่างต่อเนื่องให้เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนดไว้ครับ
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนนะคะที่ในวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะไปติดตามเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะแล้วก็มีในส่วนของข้อมูลนะคะพี่บอลว่าทางด่านพยุหคีรีเนี่ยที่เขามีการนำเทคโนโลยีหรือว่าเครื่องเอ็กซเรย์มาใช้ในการตรวจสอบยานพาหนะเนี่ยช่วงระหว่างเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะถึงเดือนมีนาคมเนี่ยประมาณกลางเดือนเนี่ยเขาก็มีการตรวจพบคดียาเสพติดรายใหญ่ๆเนี่ยได้ประมาณ6คดีด้วยกันนะคะก็สามารถจับกุมได้ผู้ต้องหาได้14คนเนี่ยแล้วก็ยึดเงินอายัดทรัพย์ผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยจำนวน
ครับ
4,000 กว่า 400 ล้านบาทเลยทีเดียวพี่บอล
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่ต้องบอกจัดการขั้นเด็ดขาดในการปราบทุกรูปแบบของเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับนี่คือการลงพื้นที่ของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรวันนี้ที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อติดตามแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดซึ่งต้องบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติจริงๆ
ค่ะ